มาซื้อบักสีดาแม่ยายหมอนจ้าเห็นบ่ สีดาป้าหมอน
อืมเมื่อยแน่
บักสีดามีแต่ลูกขาวๆอุ้ยเฮียลูก
สวัสดีค่ะครัวโบราณแม่ปอปา Channel ค่ะมื้อนี้แม่ปอปาสิพาบุก สวนป้าหมอนศรีสัง เพราะว่าเป็นป้าของแม่ปอปาคือเก่าเนาะเป็นญาติๆกันเบิดทุกคนนั่นล่ะที่แม่ปอปาพามาเป็นพี่สาวของป้าอาจารย์ดวงจันทร์อินทจรบัดทีนี้แม่ปอปาตัวเอกของเรานี่ มีทุกอย่างทั้งฝรั่งทั้งสละอินโด มีในสวนของเรามีแต่ตัวเอกทั้งนั้นเลย มีละมุด มีผลไม้มากมายมหาศาลนะท่านผู้ชม แต่ว่าสิพาบุก สิพาไปหาเราเบิ่งว่าเรา มีอิหยังแหน่ เพราะว่าตาแม่ปอปามาถ่ายละทำหลายเที่ยแล้วสวนเราปะไปหาเราเลยจ้ะไปเบิ่งกับเราเลยจ้ะ
ไปเพื่อได้
นี่นะคะ สวัสดีค่ะ ป้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อนี้จะมาสมสวนของป้ามีอหย่างที่แบบว่า เจ้าซื้ออย่างนะป้าบอกดู
ชื่อนางสมรศรีสัง
เป็นผู้ใดกับอาจารย์ดวงจันทร์
เป็นพี่สาวค่ะ
เป็นพี่สาวมื้อนี้ สวนของป้านี่มีอหย่างแน่ไรมาแต่ละอย่างดู
มีฝรั่ง
ฝรั่งจากต้น
โอ้ย อันนี้ นับไม่ค่อยได้ดอก สิเป็นพันกว่าต้นพันกว่า
ข้าวไป พั นกว่า พัน
มีพริกหยวก กำลังปลูก
นี่พริกหยอดบ่อันนี้คืออันพืชรายวัน แต่พืชที่เป็นรายได้ของผลไม้อ่ะมีอย่างแน่
มีฝรั่ง
ฝรั่ง
มีกอกน้ำ มีสละ
มีสละ
แล้วก็มีละมุด
มะละมุดที่รักๆแม่ป่าเคยมา
แล้วก็มีชมพู่
ชมพู่พุ่นอ่ะ
แล้วก็กล้วยแล้วเบญยักษ์
พุ่นอ่ะจากย่างเราไปบุ
แล้ว มะพร้าว
มะพร้าวเบิ่งดูท่านผู้ชม คิดว่าในเนื้อที่จักไร
ที่ประมาณ10โอ้จะไปถึง10ไร่อะเนาะประมาณ6-7 ไร่เนี่ยแหละค่ะ
เนมเอียดเลยบัดตี บัดที่นี่เอาของที่ขายไปรายวัน
ในน้ำนะจะบอกให้มีหอย
นะนั่นละ มีหอยไปย่างไปเบิ่งหอยบัดนี้ไป เบิ่งหอยเบิ่งบักพริกบักพริกปลูกไว้จัก100 ต้นแล้ว
นับไม่ไหวจะประมาณ500-600นี่แหละ
น่าไปไหวไปนำเสนออันนี้ก่อนสิแต่ละอย่างก่อน
นี่บวบ พืชรายวัน
บัวพืชรายวันกำลังเฮ็ดไต่ต้น
พืชรายเดือนคือหอย
หอย
หาถ่ายทางนี้
อันนี้คือหอย
นี่เป็นพริก
อันนี้คือรายวันเตี่ย
ใช่ เป็นสลัดอินโดด้วย
สไลด์อินโดเป็นแถวอยู่พุ่นเป็นแถวเป็นแนว
เป็นพริกคือพืชรายวัน
สไลด์อินโดเนี่ย
เออผู้ใดเราเห็น โอ้โหพริกกำลังงามเลย ไม่ได้ออกจากสวนเลยล่ะแม่นบอ
นี่หอย
เพีย หอย
รายเดือน
อันนี้รายเดือนนะคะอ๋อน้ำออกมาจากไสเนี่ยป้า น้ำอีหยังน้ำเสือ
บาดาล
น้ำมาจากไส
น้ำบ่อบาดาล
เอามาแล้วติพ่อได้ดูดมาใส่แล้วติ
เอากับเจ้าของ
ดูดใส่เลย
คนไว้ โอ้ย
โอ้ โอ้กล้วยอีหยังงามแต่พุ่น ไปปะเนี่ยบักหอยกำลังจะใหญ่เนี่ย โอ้หลายคักว่ะ
ถ่ายทำเอาจะเอาอะไร
นี่
บักหอยจูบ
บักหอยอัน
โอ้หอยเชอรี่
เอามาปลูกโดนยัง โอ้เอามาวานโดนยัง
โอ้พริกแม่มันเป็นแต่แซ่บแท้
แมน
ฮะ
บักพริกเนาะโอ้ยว่ะโอ้ยเราแน่นเอียดด้วยกับอัน ขี้ควายเรา
ดูเอา
ผิวอ่อนเราปรุงดินได้ดีเนาะ
ส้มโอก็มีนะคะ
ส้มโอก็มี
ส้มโอได้มีผู้ด่าแล้วปลูกบักเขียอีกเดียว
อุปส้มโอด้วย
จ้าถั่วก็มีนะคะเยอะแยะ
จะไปไก่กล้องหลายกล้องแหงบ่มีไหม เออ
ก็ไปไกลจะสิเป็นหยังล่ะ
มันไม่ได้ยินเสียง โอ้บักทัวกำลังจะเริ่มได้เก็บแล้วโอ้บักทัวก็มาเก็บไปขายก็ปล่อยมันแก่บัดที่นี่
นี่ ถั่ว จะเอาแนวมัน
โอ้ เออบักทัวนังดีแท้ป่ะบ่กินเพี้ยเลยไม่มีเพี้ยเลยป้า
ตอนนี้ส้มโอกำลังจะเป็นลูกโดนมาดูเอา
นี่ส้มโอกำลังงามเว้ย หลากหลายเลย
มีบอกละมุดกันสาลี่ยักษ์อยู่หั่นล่ะ
โอ้ มีสาลี่ยักษ์ด้วย
โอ้ผักรายวันของเรามีส้มโอส้มโอกำลัง ป้าดบักทัวเราไปเป็นอยู่ธรรมดาหลายหม่องหลายบอลท่านผู้ชมจ้า
นี่
นี่อันนี้คือ
ส้มโอ
บอกหอยเชอรี่ก็บอกเนี่ย
กำลังออกลูกผลนี่ส้มโอค่ะ
เห็นบ่
ฮะ
นี่หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ก็เต็ม
นั่นเขาเรียกหอยเชอรี่
เออ แล้วปลูกเอ้ยแล้วอันแล้วขุดอันนี้ ขึ้นมาเออหอยแค่ดีแล้วนี่กำลังขึ้นนอขึ้นนั่นนี่
เออ
เออเพียขึ้นนอว่าสั่น
นอบ้านแมง
เออขึ้น <laughs> ขึ้นดอกกำลังออกจากป้าเร็ว
ออกไข่
ออกไข่ <laughs> เพียเห็นบ่ ดักลางหลายเลย
พูดน่ะเห็นบ่ไข่มันน่ะ
ซุ้มขึ้นมาปวดน่ะปลูปีดีอยู่ ป้า
บ่แม่นดอกไม้นี่แหละบักหอยนี่บอก
เออบักหอยมันเป็นดอกไม้อันญี่ปุ่นด้วยจ้ะเพราะว่ามันงาม ป้าดเพราะว่าอันเชอรี่ตีนี่ป้า
จ้ะ
เชอรี่กับหอยจูบเรื่องในน้ำกันเนี่ยเหรอเนี่ย มันไม่อยู่นี่ 11
บ่มีบ่แม่นมีบักหอยคั้นน้ำจี
เออ
ใช่
มีบ่เอามาจากใส่
อัน มีหอนแมงอันตับเต่าอะเธอ
เจ้ามาปล่อยติ
เนี่ยดิ้นดองๆอยู่เนี่ยเห็นบ่ เนี่ยหงายท้องเพ่แว่อยู่เนี่ยแมงตับเต่า เนี่ยเห็นบ่
แปลว่า มันบินมาเนาะ
ตายบ่
บ่
บ่ตาย
มันแสดงว่ามันได้กินหอยเชอรี่สิ
บ่รู้อ่ะ
อะบ่แมนมันสิกินจังได
มันหงายท้องแพ่แว่
อืม
นี่ดิตัวหนึ่งเออแสดงว่ามันตายเด้นี่
เออมันเป็นหยังล่ะหึ
จักนี่มันมาแล้วมันตายนี่เห็นบ่ เนี่ย
เออ
ที่มันหงายท้องมันคือสิตายวะ
เนาะ หงายเพแลอยู่
หายทะเลอยู่เพี้ย
เปียเต็มเลย
บักหอยเชอรี่อ่ะ
มันกำลังจะใหญ่เนี่ย
มันกำลังจะใหญ่มันกินก้านกล้วยอยู่
มันกินกล้วย
มาเด้อผู้ใดสนใจใหญ่แล้วก็มาหัวมันไปตำ
เนาะ
เออเอาไปตำปลาเด้อค่ะเด้อ
ใส่บักฮุง เนาะเออ
กำลังสิใหญ่ แต่ว่าบ่แม่นสีทองเด้อค่ะหอยเชอรี่ซื่อๆ
มันปนกันตัว
เออเพีย
ถ้าปนกันมันสิออกลูกดก
อืม
เพีย
จ้ะ
เออ
หอยจูบก็มี
เออหอยขมค่ะ
หอยขม
เออ
ลายใหญ่เลย
เพียเต็มอยู่เพีย เลี้ยงหอยทั้งโคกเด้อค่ะ
เนาะนี่โคกคักๆเลยนะเราขุดคลองของเราเมืองผักของเราล่อไว้แนว นี่เต็มไปหมดเลย ของกินของเราเราไม่ออกไปใส่ดอกมาจอบเราอยู่ในสวนนี่แหละ
กูแล้วก็ยำบ่แหลกทั่วหมานี่
พูดมาพริก
เบิ่งแต่ละหมองดู
ตำ
ผู้น่ะไม่แย่หมอนขุดคลองออกมาโอ้ยิฉาคนเว้ยเพราะยายสุราจ้างบ่กล้าเฮ็ดตีเด็ดของเป็ด
แต่ลอง เออ
หนึ่ง
เออ
เสียดายน้ำเราเป็นคน
สอง
โอ้
เสียดายน้ำ
สาม
เออเออเออ
สี่ห้า10 กว่าบ่อที่ยังหอยเต็มแล้ว
เนี่ย เออ
เห็นบ่
แมน
เพราะยายสุราเราคนเกินประหยัดน้ำ
แมน
เราบ่ประหยัดดอกเราเห็นแล้ว เพราะกูตกลงกันแล้ว
ว่า
ว่าสิปลูกเซเว่นในสวน
เออ
น่าจะเตรียมเฮ็ดเซเว่นสวน
เพียบักอันทั่วจะเอาไว้แนวเหรอ
เอาไว้แล้วก็ไว้ขายก็ขายแล้วแต่โอกาส
กินก็กิน
ผู้ดับหลายหลายเจ้าคือบ่เก็บไปขาย
เนี่ยเบิ่งดูดอกอันนี้
เออ
มันปลอดสารมันต้องเป็นดอกสวยอย่างนี้แหละ
หอมพร้อมเนาะ
อันนี้อันอีหยังก่อนเนี่ย
หาแตงกวา
หอม หอมดอก
ไปเบิ่งบักกับผู้น่ะบักกันละมุด เชื่อดิ
แม่นเออบักมันสุกยังป้า
เชอรี่ทองยัง
มันเป็นทั้งปีทั้งชาติเลยติบักละมุดเนี่ยฮะ
บอนเป็นปีหนึ่งบ่จักศาสตร์นี่จักสิเป็นจัง
บ่หยุดตักเสียแม่นบ่อยู่จงซะ
อืม
เนี่ยบักละมุดแอปเปิ้ล
นี่แหละบักทั่วกำแม่ไม่แย่หมวนตัวเขา
หลายกระดอกทั่วกำ หากินในสุกก็นะท่านผู้ชม
บ่มี ยังไม่แก่ค่ะ
โอ้ ผู้ใดเราเอากะละมังมาไว้เก็บเอาอันนี้ไว้เก็บ
ตัวฝักยาวได้ล่ะเนี่ย
ผู้ใด หลายคักหลายแน่
ไม่แย่หมอนก็ตัวไม่แย่หวันว่าบ่มี
ปื๊ด
มันมีบอกทั่วกำ
เจ้าพ่อแม่บอกตัวฝักยาวสิ
บ่รู้ว่ายาวของสัน
ละมุดแอปเปิลจ้ะ
โอ้เอาสาลีทอง
นี่ ฮะ
สาลีทอง
ละมุดสาลีทองอุ๊ยหน่วยใหญ่โพด
ทำไมบักทั่วปี
อุ้ยบักหลายเลย แบบว่าจะเอาไว้แนวหรือว่าไม่เก็บมัน
ไม่เก็บ
เก็บไม่ทัน
ไม่ได้ไปตลาดไม่เก็บ
โอ้ยคือว่าไปตลาดเก็บ
ที่หลังเธอจิไปตลาดเธอก็เอิ้นไม่ใช่หมอนไปส่งน้ำใช่ไหม
ปู เออ
บ่แม่นที่เฮาบ่เก็บคือเฮาบ่ต้องการขายไง
จะไว้แนว
โอ้ยมันหลายโพด
ไว้แนวเนี่ยเนาะ
ไม่แนวเนี่ย
เอาไว้โลดแนวเพราะว่าสิได้น้ำ
เพราะว่าถ้านั่นเรามันหายากไหมจัน
โอ้มัน หาแนวอ่ะ เออแม่นอยู่
ไปท้ายเอาบอกกันนั่นดูเด่นยากที่มันดกคัก
เนาะนี่เราเฮ็ด สร้างของเรา
ไปใต้ผมเป็นยากไปพูดอ่ะ
เนาะ ไป
มึงมวยมันพูดนะ
เราก็ชมพู่
โอ้กูสิปลูกคือไม่กูเฮ็ดคือไม่ยังหมอนบ่ได้ดอก
เพราะว่า
สุละ
อาตูตกลงกันแล้ว
เป็นหยัง เราบ่เฮ็ด
เราเฮ็ดเพราะว่าถ้า บ่ถ้าเปียงน้ำก็ต้องเปียงเด้นะ เพราะว่าน้ำหลายแล้วต้องเฮ็ดเด้นะตกลงกันแล้ว
บ่เปียงเราน่ะเราคนประหยัดน้ำมึงเข้าใจบ่
อยากจังไดเอามาใช้บ่สิเรื่องหอยเรื่องปลา
ต่อไปกูสิปลูกมันคือยังหมอนนี่ล่ะกูค้านแต่ว่าป้าคือค้านเถอะล่ะเป็ด
เนาะ เพราะว่ามันอัน
บ่ได้เฮ็ดยากเด้จันเพราะว่าเขาบ่ได้หดน้ำเด้
เนี่ย
บ่ได้หดนะ
ติ
เพราะว่าเขาเอาน้ำใส่เต็มมันก็ซึมมานะใส่เต็มมันซึมมาเขาบ่ได้เฮ็ดหยังมันนะ
หดบ่ อุ้ย อุ้ยเบิ่งอันนี้ มันอัน
ของเชอรี่
มันงามแหมปา
โอ้ยเพียหน่วยใหญ่บ่ท่านผู้ชมมาเบิ่ง
ด เนาะในบักใหญ่เติงเลย
เพีย เพีย
มันตายไปแล้ว
ทอกำปั้นเลยจะว่าบ่
บ่
อุ้ยเป็นตาแซ่บแต่เอา
สนใจมาดูได้
จองในเปียงมัดจองในเปียง
จองไว้ให้ยังจองไว้เอาแนวติ
จองไว้เห็นแนวใดบ่ไว้กินเนี่ย
<laughs> ว่า
หิว
แนวเขาก็เอาตวนสิตัว
ติเราเคยตอนบ่เนี่ย
คือบ่สอนได้บ่ได้ โอ้ยหาแนวมาห่อเนี่ยไม่ใช่หมวน
เนาะ
ไม่ใช่เดี๋ยวสิพ่อดอก
ห่อเลย
เพีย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 โอ้ยอยากได้แนวน้ำเขาว่ะ เพีย
มัน
เพีย
แล้ว
เอาบ่ได้ตัวเนี่ยตอนบ่ได้
เพีย
เอาแค่น้ำยางเดียว
หน่วยละ200 โล
2 หน่วยโลเนี่ยแหละเนี่ยหน่วยมันขายกี่หน่วยละ20 บาท
ทัดใส่นี่เนาะ
ไม่พอขายนะคะ
ไม่พอขายแล้ว เพราะเราขายตลาดเองแล้วไปออกตลาดเองท่านผู้ชมเอ๋ยไปเบิ่งบักเบน
มาทางนี้จะพาชมแล้วเราก็จะไปอาบน้ำแล้ว
บักเบน พาชม มือนั่นที่มาพาชมมันปลาละมุดเรานี่ล่ะที่รักมาลอยมาชมนั่นนี่ว้ายบักละมุดต้องสุกแล้วแท้เลย
คุณนะ เพิ่นอยากกินน่ะ
พูดอ่ะแม่นแท้
ดูบ้างว่าอะไรเป็นอะไร
เพราะว่า อันนี้บักเบนเต
บอกเป็นยักษ์นั่นน่ะ
มาเบนยักษ์ขายไว้ดีดีแล้วขายไทยโลละ40บ่แม่นเต
บ้าสิ
โลละ
50
โอ้โลละ50บักเบนยักษ์พุ่น ขึ้นแต่ละเทียนี่
เสียหน่วยเกม แต่หน่วยเกมนี่เสร็จแล้ว
ยัง
นี่ดิ
จะพาไปถ่ายชมพู่
นำเสนอจบุอันนี้ส้มโอ แตงโมโหเฮล ไว้ส้มโออีหยังมาเคลื่อน
นั่นล่ะมันลูกจังซี่ล่ะที่มันบ่แก่น่ะ
แมน
บ่ปิดออกจากหน่วยเห็นว่าก็ได้
เริ่มปีแล้วติ
มันต้องปิดแล้วนี่
เออ หน่วยเบิ่งก่อนหน่วยไหนสมบูรณ์ไป
แม่ เนี่ยหน่วยใหญ่ของเพิ่นแต่
โอ้ได้จังซี่ใครแน่
หวานยังหวานบ่
บ่ทันสุก
บ่ทันสุกบานอยู่
ติ
เอาบ่ทันสุก
มาริมห้วยริมห้วยในสร้างขึ้นมาเองนะจ๊ะห้วยผลไม้ท่านผู้ชมระวังลื่นโอ้ยมันต้องมีเอากินละมันต้องได้กินละวะ โอ้ยเนี่ย โอ้ย บ่ได้กินซ้ำ
ยังไม่แก่ค่ะ
มันเป็นตลอดปีเด้นี่
เออ มันเป็นจังซี่มันซุ่มดีว่ะ
แม่น
เออ ว่าบ่ฟ้าข่อยเฮ็ดดอกจังซี่แม่ยายหมอน
ก็บอกแล้วว่าต้องเฮ็ดจังซี่
เราบ่ยอมเนาะ
ปาดบักละมุดกองเอเล่เลย แบบว่า
ยังไม่
โอ้ แก่ หลายคักหลายแหน่ เห็นบ่ เคยมา พาท่านผู้ชมมาแล้ว แต่มาเบิ่งอีกรอบพุ้นน่ะ บ่แม่นว่าอันต้นละเข่งสองเข่งพุ้นติ บัดทีนี้มันหนัก มันดกหลายเนาะป้าเนาะ โอ้
อันต้นอันนี้
ดำจุ่มกลุ่มเลย เลยเหยาะแล้ว
พุ่นอีกพุ่นน่ะ อีกจักอัน
เออ มันซุ่มแล้วมันบ่แห้งแล้งไง
เมื่อยวะ
ไม่ อ๋อ นี่ลำอันบักชมพู่ทำไมเดิกจังเนี่ย โห มันติดดอก มันเคยติดเบิดไหม
เบิด ถ้าไว้เบิดก็เบิด
ดิ มีกี่ต้นคะ ปลูกกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ปลูกหลายปีแล้ว
ประมาณเกิน 5 ปี
เกิน 5 ปีแล้ว
ให้ลูกได้กินจักเทื่อแล้ว
นี่ นี่ นี่ลูกมัน เราห่อไว้อย่างสวยหรูเลย
ใส่ โอ้ เนี่ย
แล้วก็ปิดเอาก็ได้
เออ เอามาคือ ติ นี่ ใส่ดู เอามาโชว์ โชว์ กิโลหนึ่งได้เด่น
ว่าไป
กินได้เลยบ่
กินได้ ไม่มีสารพิษ ก็ทำไมจะกินไม่ได้ล่ะ
ปาด หน่วยงาม
ซิมแน่ ซิมแน่
โอ้ย หน่วยงามค่ะ
แซ่บบ่
ชิมก่อนท่านผู้ชม
แซ่บบ่ หวาน
บ่แซ่บให้คืน
หวาน
หวาน
นั่นนี่บ่สุก ต้นหนึ่งเยอะแยะ
หวาน
ไปแล้วไม่เอาแล้ว พรุ่งนี้จะมา
เนาะ ป้า อร่อย
หวาน
กล้วยมันหักง่ายแล้ววะ
แต่ว่าขุดหนองแล้วดีเลยเนาะ ไม่ใช่หมอน
บ่ได้หดบ่ได้
บ่ได้แสนหยาเนาะ
งาม กล้วยเสียเก่า
แล้วบอกบ่ฟังก็เฮ็ดเอง
เอามาอย่างนี้ ของเขาเป็นหน่วย ของฟังเขาเป็น
หวานวะ
เนี่ย
มันหมดก็บอกอันนี้
บักส้มซ่า
โอ้ ดึงต้นนั่นดอกพญาขวางอยู่ที่ผม
บักส้ม บักอันนั้นอยู่พุ่นวะ
บักส้มซ่า ก็หอมอ่ะ
ที่เฮาซื้อกินดีๆ ตะกี้ แพงๆ พุ่นน่ะ อยู่พุ่นเขามีหรอ บักอันยังเนี่ย
ไป
เนี่ย เป็นหน่วยเต็มเลย
บักละมุด
อันเนี้ย
บักชมพู่
ชมพู่ เนี่ย เป็นพวง เป็นพวงพุ่น ป้าศิลาเป็นพันต้น โอ้ย เจ้าเก็บไปใส่เบิดแล้ว ให้ไปขายเบิดแล้วเตี๋ย
ถึงพืชรายวันแล้วจ้า ไหนจะกินพืชรายวัน
นี่พืชรายวันของเรา แล้วเก็บไปก่อนแล้วขาย
เดี๋ยวไม่ได้ขายดอก
ทำเสนอเองแกขายเองไม่ได้ส่งตลาด เนี่ย
หอยเชอรี่มันอยู่นี่ก็เยอะ
หอยเชอรี่พร้อมแล้วขุดบ่อผมมาเอง แล้วก็ต้อง ให้แม่โค้งขุดอย่าง
โอ้ พ่อใหญ่สุราสิขุดซ้ำนี่ แล้วสิขุด 3 เมตร เลิกเมตรหนึ่งตลอด อันนี้พ่อเม็ดบอกมันยังหมอน
คือเม็ดเนาะ
ฮะ
คือเม็ด
เม็ดอยู่ทั้งคูมันแม่นบ่
น้องเจ้าก็มาเม็ด
บ่แม่นนะ บ่ถึงดอก
เออ เพราะว่ามันเลิก
เมื่อวานเราเอา 2 เมตรก่อน ไว้มันสไลด์ลงอีก
เนาะ ไม่ใช่ว่ากู 3 เมตร
ลึกอ่ะ
เลิก บ่แม่น หมายความว่ากว้าง 3 เลิกเมตรครึ่ง
หนูบอกให้เอาลง 2 เมตร ป๊าด มันขึ้นลึกค่ะเพิ่น
โอ้ย 2 เมตรไปแล้ว มันสิบ่มีน้ำใส่ ความลึกของน้ำสิบ่ถึง ไม่แบบ
เราประหยัดน้ำคักเนาะ
เมตรครึ่งพอดี ฮากมันอยู่หมดเนาะ
พูดอะ ละมุดอะ ดำจ้อมกล่อมเลย <coughs> ไปเล็บแมวอะ
พืชรายวันกู
พืชรายวันของเรา โอ้ หลายคัก แอปเปิ้ล บักอันนั้นแอปเปิ้ล ไปบักพร้าวไปกินก่อนนะ
ผักชีล้อมบอกไหมคะ บอกลูกนะ
ผักชีล้อมพืชรายวันไม่มีสาร
ผักชีล้อมนี่ พืชรายวันที่เราเอาไปได้ทุกมื้อทุกมื้อ ขายได้ทุกมื้อ มื้อบ่ต่ำกว่า 1,500 อย่างหน่อยเด้อท่านผู้ชม เพราะของเราหลากหลาย 6 ไร่แน่นเอียด เกือบ 10 ไร่อะ แน่นผลไม้มีเป็นสิบสิบอย่าง ที่ย่างมาเบิ่งน่ะ เห็นบ่ อันนี้ นางสมรศรีสังนะคะ มาเบิ่งเอานะคะ ฮะ ไกลเลยเตะ <laughs> ใช่ เนี่ย หน่วยบักใหญ่ได้ 2 หน่วยโล นี่ 2 ลูกโล ป๊าด หน่วยคัก หน่วยใหญ่คัก เขาเอิ้นว่า ละมุดหยัง สาลี่ทอง ใหญ่ๆ เนาะนะเนาะ ป้าเนาะ เฮ้ย จองในเปียงเฮา
จองไป ไปเอา
เนาะ ป้าหมอนจอง
บ่ มันหาแล้วมาปลูกไว้ เดี๋ยวมันสิขึ้นได้แน่
เอา
เป็นหน่วยแล้วนะ บ่ได้ปุ๋ยใส่เลย บ่มีปุ๋ยใส่
อู้ จอง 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 น้องปอมาวันจันทร์
มาอย่างลูกมันดิ
มานำกันเบิด
หนังเบิ่งจัง อันนี้มันเริ่มเป็นว่าอยู่แล้ว
เดี๋ยวหาปีบักพร้าวไปกินจังโลกัน
กินได้บ่
สวยแม่นแซงพุ่นอ่ะ อันนี้บ่แก่
ไม่แก่
ยังไม่แก่หรอกน้องเอ๋ย นี่เสียงเพลงบอก
เนี่ยอาจารย์บอกสาลี่ทองมา มา มาค่ะ เนี่ย
พ่อเม็ดติ
ท่านผู้ชมจ้า แม่ปอปาก็พาลุยสวนของลาวมามากมายแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่แหละ ลาวปลูกไว้ก็ปลูกไว้ แต่กี้ลาวก็เฮ็ดอ้อย เฮ็ดมัน เฮ็ดสวน หลายๆ อย่างของเกษตรนี่ล่ะ แต่ว่าบัดทีนี้ลาวก็เลยคิดว่าการเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันเนี่ยมันก็เฮ็ดให้ได้แล้วก็บ่มีรวยเกิดขึ้น ลาวก็เลยมาหันมาปลูกผลไม้หลากหลายที่เห็นนี่ล่ะจ้า บัดนี้ลาวเฮ็ดเป็นของเป็นรายวัน อ้อยมันลาวก็บ่ทิ้งดอกจ้า ลาวก็เฮ็ดคือเก่า แต่บัดทีนี้ลาวก็คิดว่าของเป็นรายวัน รายสัปดาห์ ลาวมีทุกอย่าง เห็นบ่ท่านผู้ชม แม่ปอปาก็พาลุยคักแล้ว ลาวก็เลยอยากจะ แม่ปอปาอยากสิเฮ็ดปลูกไว้กินนี่ล่ะท่านผู้ชม แม่ปอปาก็มักบักพร้าว แม่ปอปาสิปลูกบักพร้าวคือกันแหละ แล้วก็ปลูกทุกอย่างที่เฮากินน่ะท่านผู้ชมจ๋า แม่ปอปาสิปลูกไว้กินจักประมาณสัก 600 ต้นอยู่ ปลูกไว้กิน แม่ปอปาอยากจะกิน กินพร้อมขายพร้อมนั่นล่ะ ทุกอย่างล่ะ แจกพร้อมท่านผู้ชมจ๋า บัดทีนี้แม่ปอปาก็เลยอยากฝากท่านผู้ชมว่าเบิ่งตัวอย่างเพิ่นไว้ ถ้าผู้ใดมักปลูกมักกินก็ปลูกไว้กินก่อน แล้วก็ที่เหลือนั่นก็แจกพี่น้องไป แล้วก็ขายเนาะท่านผู้ชมเนาะ ผลหมากรากไม้นี่มันเป็นอีหยังที่ว่าเฮามีทุกอย่างในสวน เฮาก็บ่ต้องซื้อจั่งซี้นะ แต่มาในมื้อนี้แม่ปอปาก็ขออำลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ปอปาเด้อจ้าเด้อ แม่ปอปาสิได้มีคลิปใหม่ๆ ฝากท่านผู้ชมทุกมื้อทุกมื้อ แล้วเป็นกำลังใจให้แม่ปอปาพร้อมจ้า มื้อนี้แม่ปอปาก็ขออำลาไปก่อน จั่งค่อยเจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ